โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระขออภัยค่ะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดพิษณุโลก เชิญสิ่งของพระราชทาน ไปมอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัย ณ บ้านเลขที่ 19/4 หมู่ที่ 11 ตำบลไผ่ล้อม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก โดยมีนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ประจำจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ ผู้นำท้องที่คณะสงฆ์อำเภอบางกระทุ่ม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีค่ะ
สำหรับเหตุการณ์อัคคีภัยดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2568 นะครับเวลาประมาณ 9 นาฬิกาณบ้านของนายศิลาโคชพงศ์นะครับอายุ 52 ปี ซึ่งพักอาศัยอยู่เพียงลำพังครับก็ส่งผลให้บ้านพักนะครับได้รับความเสียหายทั้งหลัง โดยองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ล้อมพร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลพื้นที่ใกล้เคียงผู้นำชุมชน จิตอาสาอาสาสมัครอปพรนะครับก็ได้เข้าร่วมกันระงับเหตุ แล้วก็สามารถควบคุมเพลิงได้ในเวลา 9:30 น.ในการนี้นะครับนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกกล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยประสบนิกรที่ประสบภัยพิบัติโดยได้พระราชทานสิ่งของเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยและทรงรับสั่งให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเร่งให้ความช่วยเหลือในทันทีซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับ